สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พามาชมทีมงานพระอรหันต์นะครับสายเขียวแห่งปี195เทอร์โบครับสังเกตนะครับตอนนี้ครับ โอ้โหหงายท้องครับพี่น้อง ไปลึกเกินไปนะครับ อ๋อ เป็นไงจาน ไหวไหมเนี่ย <laughs> นี่ครับ หม้อก๋วยเตี๋ยวหนึ่งใบ เรียบร้อย ไม่รอดครับไม่รอด เสียงช้างนะครับ จมครับฝั่งซ้ายจมมิดเลยครับผมไม่รอดครับได้ลากแน่นอน <laughs> ไม่รอดไม่รอด โอ้โห เรียบร้อยครับพี่น้อง ดันท้ายไป ลองดันท้ายดูครับ รถไถดันท้ายครับ ขึ้นแล้ว สบายครับโอ้โหรถไถกี่แรงนี่64 54โอ้โห540นะครับคูโบต้าแม่ สบายเลย โอ้ สายเขียวเกือบไม่รอดครับพี่น้อง <laughs> ดินมันหนืดครับผมเป็นดินแบบเปียกๆนะโอ้แค่นี้ไปเกือบไม่รอดนะครับ โอ้ ช้างร้องครับ โอ้ย สงสัยจะโดนสอยดากอีกรอบหนึ่ง <laughs> รถไถดันอีกรอบครับผม <laughs> เรียบร้อยครับเรียบร้อย ไปแล้วครับผม <laughs> โอ้โหดูดินนะ ดินหนืดครับ คันนี้195ครับผม เป็นเทอร์โบนะครับติดเทอร์โบก็เป็น240ครับผม รถแรงรถแรงแห่งยุคครับ ก็เรียบร้อย เป็นหน้าที่ของรถไถครับ นี่ครับ M8540 คูโบต้าครับผม โชคดีสายเขียว ไปแล้วครับ โอ้โห เกือบไม่รอด <laughs> เจอรถไถสอยดาครับพี่น้อง ขอบคุณมากมายนะครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาชมนะครับยังไงก็ ฝากกดติดตามนะครับ ช่อง ดีเจชนนท์ดัมซิ่งไทยแลนด์นะครับหรือว่าซึ้งอีสานดัมซิ่งนะฮะช่องเดียวกันนี่แหละครับ <laughs> จะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ